สวัสดีครับ วันนี้ลุงแอ็กพาแซ่บนะครับ ก็จะมาแกงปลาไหลกินนะครับ ปลาไหลซื้อมาจากตลาดเขาหั่นมาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ตำเครื่องนะครับ ตะไคร้ พริก กระเทียม หอมแดงนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ปรุงเครื่องนะครับ ด้วยชูรสน้ำปลาครับผม รสดี แล้วก็ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าครับผม แกงอ่อมปลาไหลหรือหมกหม้อปลาไหลบ้านเฮาเด้อครับ แซ่บหลายครับผม ปลาไหลสดๆเลยครับผม นี่ครับ เมนูนี้กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บครับผม จ้ำเบ๊ะๆนะครับ หรือจะกินกับข้าวสวยก็อร่อยนะครับ โอ้โห สุดยอดครับผม ใส่เม็ดพริกไทยอ่อนนะครับ ดับคาวนะครับ เพิ่มความเผ็ดแซ่บครับผม แล้วก็ใส่ต้นหอมนะครับ ใบนางรัก เคี่ยวไปนะครับ เอาน้ำขลุกขลิก น้ำไม่ต้องเยอะนะครับ สีสันน่าทานไหมครับพี่น้อง รับรองว่ารสชาติเจ้มจนเช่นเคยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นไงครับพี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บหลาย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผม มาแกงปลาไหลกินข้าว มาเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆนำกัน ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ